ของพี่เกรียงไกร โดนมากี่แอปทั้งหมด
ทั้งหมดสามครับ
สามมีมีอะไรบ้างนะพี่
มี ฉับไว อีเกิลเครดิตแล้วก็มงคล
มงคล สามตัว
ครับ
ตั้งแต่เดือนไหนพี่
ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว
ธันวาปีที่แล้ว ยอด รวมๆแล้วทั้งหมดที่เราจะต้องจ่ายดีกว่าเอาที่จะต้องจ่ายนะ
จะต้องจ่าย ที่จะต้องจ่าย
ประมาณประมาณ
ประมาณ อ่าสองหมื่นสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านะประมาณนี่ถือว่ายังน้อยนะพี่ถือว่ายังน้อยนะที่พี่อยู่กับมันมาเนี่ยแล้วสามแอปด้วยนะถ้าเป็นคนอื่นนี่เหยียบแสน
อ่า ใช่ ครับ
อ่าแล้วช่วงหลังที่ที่บอกผมก็คือมีทางไลน์มาให้กู้
ใช่
มันทักไลน์มาเลย
ใช่ครับ
ไม่รู้แหละมาจากไหนไม่รู้
อ่า
แต่รู้ไลน์พี่ทักมารู้ว่าพี่ร้อนเงินด้วย
ใช่ถูกช่วงถูกจังหวะพอดีเป๊ะ
นั่นแหละคือมันเป็นพวกแอปเดียวกันนั่นแหละพี่
อ๋อ
นะมันมันก็อยากแบบหาเสริมมาอย่างเงี้ย มาดันเราขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนรู้ว่าเราเนี่ยจะเอาเงินในไลน์เนี่ยไปโปะแอปมันไปโปะด้วยไปจ่ายอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
มันให้มากี่บาทในไลน์
มียอด หนึ่งหมื่นสองตัว
โอ้ให้สองตัวเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ยอดห้าพันอีกสาม
โอ้โหห้าพันอีกสาม โอ้ <laughs> ก็แสดงว่าพี่บิดทันแล้วพี่ไม่จ่ายอย่างเงี้ยช่วงช่วงหลังแต่พี่จ่ายไปสองรอบ
อ่า ใช่ครับมีมีจ่ายไปสองรอบแล้ว
อ๋อ คือได้มาหนึ่งหมื่นเอ่อยอดหนึ่งหมื่นเนี่ยแต่ได้จริง หกพัน
ได้จริงหกพัน
ไม่ใช่หกพันห้าใช่ไหมหกพันเอ่อเพราะว่าผมเอ่อเห็นคนอื่นเนี่ย
ไม่หกพันครับ
ชอบหกพันห้าไงประมาณนี้อ๋อจะได้หกพันแล้วต้องจ่ายมันวันละสองพันห้า
อ่า ใช่ครับ
จริงๆเป็นรายวัน
สองพันห้าสี่วัน
แล้วพี่หมุนอยู่ได้ไงในช่วงแรกโอ้โหตั้งแต่เดือนธันวาเลยอ่ะ
ก็ก็เอาแอปนู้นมาโปะแอปนี้เนี่ยครับ
โอ้แอปนู้นมาโปะแอปนี้ก็เหมือนที่ผมไลฟ์สดก็เหมือนเพื่อนๆที่เขาเจอกันแบบนี้
ใช่ใช่
อืมแล้วแล้วแล้วมาเจอคลิปผมได้ไงครับ ช่วงเดือนไหนดีกว่า
ช่วงเดือนไหนเพิ่งไม่กี่วันเนี่ยครับ
ไม่กี่วันนี้เองนะ
ใช่ครับ
โอ้
ประมาณ เนี่ยเพราะผมบิดไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
เจอ YouTube
ใช่เจอใน
อืม
YouTube search ดูแอปเถื่อนกู้เงิน
ครับ
พอดีเจอก็เลยกดเข้ามาดู
ครับเพราะว่าผมต้องต้องทำแบบนี้แหละทำคลิปในทุกๆแอปที่มันมี เพราะว่าเวลาพี่เปิดมาเวลาพี่มีปัญหาเนี่ยพี่เปิดมาปุ๊บพี่เจอมันปั๊บก็ต้องเจอผม แบบนี้แหละที่ที่ผมต้องต้องทำเก็บไว้
อืม อ่า
แล้วพี่บิดมากี่วันแล้ว หรือหรือ
นี่เข้าวัน
วันที่อะไร
อันนี้วันที่ห้า
วันที่ห้าแล้ว
ใช่
หนักช่วงหนึ่งถึงสองวันแรก
ใช่ครับ
มีโทรหาญาติพี่น้อง
มี
อ่าหาพี่อย่างเงี้ยนะ
มีครับ
เราแก้ปัญหายังไง พูดปรึกษาพูดบอกเลย
พอ พอรู้แล้วอ่ะตอนแรกผมยังไม่ได้บอกทางบ้าน
อธิบาย ครับ
ผมไปสถานีตำรวจก่อนลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่าอ่าผมเจอแบบนี้
โอเค แจ่ม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เสร็จปุ๊บออกจากทางนู้นผมก็เริ่มโทรหาคนรู้จัก
ครับ
บอกเขาไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีเบอร์แปลกโทรมานะไม่ต้องไปเชื่อมันนี่เรามีบันทึกประจำวันลงไว้แล้ว
ครับ โอ้ดีมากๆเลยพี่
แล้วก็ส่งไปให้คนที่เรารู้จักในไลน์ส่งไปให้เขาเห็นเลยว่า
ครับ
นี่เราโดนแบบนี้นะ
อืม
ก็จริงๆเพราะผมก็ไม่รู้จริงๆว่ามันดึงข้อมูลไปตั้งแต่ตอนแรก
ถูกต้องครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยแหละ นะเพราะเราต้องอธิบายเขาตามจริงแบบนี้เพราะเราไม่ได้เอาชื่อใครไปค้ำประกันเลย มันเอาชื่อในโทรศัพท์เราไปเนี่ย
ใช่
อ่ะมีมีการโทรไปหาประมาณกี่คนแล้วอ่ะ
คร่าวๆที่ผมทราบประมาณห้า
ครับ ประมาณห้า ตามสินเชื่อหลักๆที่มันถูกกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยเขาค้ำกันเต็มที่ไม่เกินสองคนหรอกพี่ถูกไหมการค้ำกัน
อืม
การที่จะไปค้ำเรื่องสินเชื่อเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ย จะหลอกคนอื่นไปหมดเลย
ครับ
จะหลอกว่าเออพี่เอาชื่อเขาไปค้ำประกันแต่นี่ตั้งห้าคนมันไม่มีหรอกนะฮะตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะมาค้ำกันถึงห้าคนได้
อ่า
นี่บางคนเนี่ยโดนโทรเป็นสิบเลยมันก็อ้างแบบนี้หมด
อืม ใช่
มันใช้เราเราเราเมมชื่อเล่นญาติพี่น้องทั้งนั้นแหละไม่มีโอ้ไม่ชื่อจริงนามสกุลจริงไม่มี
อ่า เพราะเพราะที่เท่าที่จับได้
แต่เออ ครับ
ที่ ที่เขามีผมถามถามได้ว่าเออมีเบอร์แปลกโทรไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะมี มันจะเช็คได้ว่า อ่ะผมเมมคุณพ่อคุณแม่
อ่า
แล้วก็อ่ะพี่ที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้หนึ่งคนชื่อเป็นชื่อแล้วก็
ครับ
เป็นของลูกพี่เพราะผมเมมชื่อจริงไว้
ครับ อืม นี่แหละ อ๋อมีเมมชื่อจริงแค่เออใช่ครับ
ใช่
นะก็อย่างที่บอกโหใครจะเอาชื่อเล่นกับเบอร์โทรไปค้ำประกันกันได้ใช่ไหมล่ะ
อ่า
มันต้องมี เอกสารมีสัญญาการเซ็นการค้ำประกันกันนะแต่นี่มันบอกคนอื่นว่าเราเอาชื่อเขาไปค้ำประกันหมดเลยมันไม่มันไม่ใช่
อืม
นะมันมันคนละคนละอย่างแล้วมันผิดแปลกไป เนี่ยแบบเนี้ยมันมันทำให้เราเนี่ยเป็นเป็นช่องว่างที่เราจะต้องอธิบายเขาได้เนี่ยแบบเนี้ยมันสามารถอธิบาย
อืม
หักล้างได้
ครับ
เออใครจะเอาชื่อเล่นไปค้ำประกันกันใช่ไหม เออ เนี่ยอย่างอย่างที่พี่ผ่านมาแล้วห้าวันเนี่ย วันนี้วันนี้ล่าสุดวันนี้โทรไหมกี่สาย
มัน มีมีโทรมาหนึ่งสาย
มีหนึ่งสายนะครับหนึ่งสาย
หนึ่งสายคาดว่าน่าจะเป็นของมงคล
อืมเราก็ไม่รับ
ไม่ได้รับครับก็
นะไม่ได้รับ
ถ้าเบอร์แปลก ถ้ามีเบอร์แปลกโทรมาจริงผมไม่ได้รับถ้าผมโทรกลับไปแล้วติดต่อไม่ได้คือบล็อกเลยครับ
อืม ถูกต้อง มันโทรกลับไม่ได้
ใช่ครับมันติดต่อกลับไม่ได้ครับ
เอ่อเข้าใจนะครับเอ่อมิจฉาชีพเนี่ยเราจะโทรกลับไปเนี่ยไม่ได้ มันจะโทรหาเราเองเท่านั้น นะครับนะท่านผู้ชมนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่เกรียงไกรนะฮะยอดยังน้อยนะฮะ ประมาณ สามสี่ หมื่นเองอะแล้วเขาอยู่มา
มัน
สามสี่ เดือนผมก็แปลกใจเนี่ยถ้าเป็นทุกคนนะครับ เดือนกว่าสองเดือนเนี่ยต้องมีเกือบเกือบหลายหมื่นเกือบเหยียบแสนแน่นะ เนี่ยตอนนี้พี่เกรียงไกรก็ ตอนนี้ห้าวันห้าวันนะครับแต่แกก็นะพยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อแก้ไขนะครับสิ่งที่เราพลาดมาเอ่อได้อธิบายญาติพี่น้องนะครับเอ่อได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันด้วย
ครับ อ่า ครับ
นะฮะเดี๋ยวฝากพี่เกรียงไกรนะครับเอ่อ ฝากบอกถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะที่กำลังเจออยู่นะครับแต่ตอนนี้เองพี่เกรียงไกรก็เอ่อก็มีกังวลอยู่นะนะครับแต่ว่าไม่
ใช่ใช่ยังมีอยู่
ไม่ได้มากเหมือนช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองที่โทรทีๆเหมือนพวกเราเนี่ยแหละนะเดี๋ยวฝากบอกเอ่อให้พี่เกรียงไกรนะฮะฝากแนะนำด้วยนะฮะแนะนำเพื่อนๆหน่อย
อืม
นะครับ
ก็ ถ้าเรื่องความเครียดมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วครับว่าว่าว่า
ใช่ครับ
เราไม่ เราห้ามความคิดไม่ได้ครับยังไงก็เครียดแต่เราอธิบายกับคนรอบข้างเราได้
ครับ
พยายามคุยกับคนรอบข้างให้เขาเข้าใจถึงใครไม่เข้าใจเราก็ พยายามปรับตัวเองให้ได้ครับ ถ้าไม่งั้นเราเครียดเราจะทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
วันๆจะไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
จะเดินไม่เป็นคู่เป็นคน ทั้งที่ มัน แรกๆเราก็ไม่หลายๆคนก็ทุกคนแหละที่ที่ที่ไม่รู้ว่านี่มันคือเถื่อนนะ
เข้าใจความรู้สึก อืม
เพราะไม่มีใครไปกู้แล้วมานั่งคำนวณดอกเบี้ยก่อนว่า สุดท้ายมันผิดกฎหมายนี่หว่าเราก็ไม่รู้ แต่ถ้าเดือดมันจำเป็นเดือดร้อนจริงๆมันก็ต้อง เผลอกดมาหรือยังไง คนไม่เจอตรงเนี้ยจะไม่ไม่เคยสู่สภาวะเนี้ยจะไม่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 เข้าใจหรอกครับว่าเออ มันจำเป็นจริงๆเราก็อธิบายให้คนรอบข้างเข้าใจ
อืม
ถ้าคนรอบข้างเราเข้าใจแล้วเราสบายใจแล้วไม่มีผลคนอื่นไม่มีผลกระทบกับเราปล่อยเขาโทรไปเลยครับ เพราะยังไงเราไม่ได้ผิดกฎหมายใช้หนี้เป็นหนี้ผมก็จ่าย
อืม
แต่อยู่ในกระบวนการที่มันถูกกฎหมาย
ถูกต้องพี่
ตามกระบวนการ ตามกฎหมายกำหนด ไม่มีการโทรไปหาบุคคลที่สามบุคคลที่สี่ห้า เพราะนั่นเขาผิดเขาผิดแล้วเขาผิด อาญาด้วย ถึงเราผิด ก็คือแพ่ง
อืม คือ
ถ้าเขาฟ้องก็คือเราแค่แพ่งครับ
ครับก็คือมันไม่สามารถฟ้องร้องเราได้นะฮะพวกนอกระบบแบบนี้สินเชื่อเถื่อนแบบนี้ไม่สามารถที่จะฟ้องร้องตามกฎหมายได้เลยนะครับ คือพูดง่ายๆมันโจรอะนะฮะเอออย่างพี่เกรียงไกรนะครับก็ค่อนข้างที่เห็นคลิปกันเร็วเนาะแล้วก็
ใช่ ก็โชคดี
ยอดยังน้อยอยู่โชคดีโชคดีครับโชคดีนะนะฮะวันนี้ผมก็โอ้โหได้ได้มาบรรยากาศมาหาพี่เกรียงไกรด้วยนะฮะ
<laughs> โชคดี
จังหวัดราชบุรีนะครับถือว่าอากาศดีนะครับก็ เอ่อคลายเครียดได้นะคลายเครียดได้ที่
โอ้ช่วยช่วยได้เยอะครับได้เยอะเลยเพราะหลายๆคนแหล้วครับพออยู่กับตัวเองพออะไรแค่เครียด
อืม ครับ ใช่ครับ
มีคิดสั้นยาครับ
ครับอย่า
มัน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 ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมานั่งคิดสั้นกับ ของพวกนี้ครับ
ครับ
เราลุกขึ้นยืนสู้ได้ครับสู้กับมันนะ
อืม ครับ เนี่ย
ดีกว่าดีกว่าที่เราจะมานั่งจมปลักอยู่กับของพวกนี้
นี่แหละครับนะฮะ พี่เกรียงไกรผ่านแน่นอนครับผ่านแน่นอนพี่นะ
<laughs> จะพยายามอยู่
เราก็อยู่กับงานของเราไปนะฮะกิจกรรมที่มันมันโอเคนะฮะไม่ไม่ไม่คิดถึงเรื่องนี้อีกนะครับผมว่าหนึ่งเดือนนะฮะหนึ่งเดือนนี่สบายๆแล้วนะครับตอนนี้ห้าวันเนี่ยผมก็ถือว่าผ่านได้แล้วแหละนะ
ครับ
<laughs> สู้กับสภาพจิตใจเราเองได้นะผมก็ได้มีโอกาสนะมาหาพี่เกรียงไกรด้วยนะฮะก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณพี่เกรียงไกรที่
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณเหมือนกัน
มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆน้องๆเราได้รับชมรับฟังนะครับเขาโดนอีเกิลมงคลฉับไวใครที่เจออยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะพี่เกรียงไกรเขาก็ยังอยู่เนี่ยนะ ยังอยู่ในในวังวนนี้อยู่นะห้าวันที่เริ่มบิดมานะครับตอนนี้เขาก็สู้ทุกอย่างนะฮะ บิดจบทุกอย่างนะฮะและโดนทางไลน์ด้วยนะครับประมาณสองยอดนู่นนะนะ เขาก็เอานะ เพราะว่าเราเราเสียไปเยอะนะนะฮะ อย่าโลกสวยนะฮะเพราะว่ามิจฉาชีพไม่ได้โลกสวยกับเรา คุณโดนข่มขู่กดดันโดนด่าญาติพี่น้องหยาบหยาบคลายๆมา คุณต้องจำด้วยว่าคุณเจออะไรมานะครับ นะอย่าโลกสวยกับมิจฉาชีพนะครับอ่าโอเควันนี้ก็มีโอกาสมาหาพี่เกรียงไกรนะครับก็นี่นะ
ขอบคุณครับ
ที่ระลึกที่ระลึกนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าก็ให้เสื้อของพี่เกรียงไกรเข้าไปด้วยนะครับไว้ใส่ไว้คิดถึงกันพี่นะ
โอ้มีโอกาสไปหาอยู่แล้วครับ
ครับผม
<laughs>
ราชบุรีนะครับวันนี้ก็มาราชบุรีนะฮะเราก็อยู่ใกล้กันนะครับส่วนตัวผมเองก็นครปฐมครับ ก็โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆนะฮะฝากติดตามนะฮะแล้วก็ รับชมนะฮะแชร์คลิปต่างๆของผมได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับ ทุกวันนี้ที่ สังคมไทยเราประเทศไทยเราเนี่ย เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมว่าเป็นล้านคนนะฮะ ไม่มีหน่วยงานไหนช่วยคุณได้นะครับเราต้องช่วยตัวเองนะครับเหมือนพี่เกรียงไกรนะฮะเขาก็สู้และช่วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวก็ผ่านได้แล้วครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณพี่เกรียงไกรอีกครั้งครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ